สวัสดีครับ บังจะมาอธิบาย คลิปที่ รถมันไม่สามารถขึ้นเนินขวาได้นะครับ ว่าทำไมมันถึงฟรีที่ล้อหลังขวานะครับ และ ต่อให้ใช้ขับ 4 มันก็ขึ้นไม่ได้นะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนนะครับ อันนี้เป็นถนนนะ อันนี้เป็นทางขึ้นที่เขาขึ้นไม่ได้นะครับนะ ก็มันก็เป็นแบบนี้นะครับ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจกับอุปกรณ์สาธิตนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรถนะครับ ก็สมมุติว่ามันเป็นรถนะ พอมานะครับ ลงมา จุดหยุดพักแล้วจะเลี้ยวขึ้น พอเลี้ยวขึ้นมันเป็นยังไงครับ มัน ล้อหลังขวามันเอียงเห็นไหมครับ กับหน้าขวาไอ้หน้าซ้ายนะครับ มันกระดกแบบนี้ แต่ว่าในกรณีคันที่ขึ้นไม่ได้เนี่ย มันก็เนื่องจากมันเป็นเครื่องมันอยู่ข้างหน้าแล้วมันหนัก มันก็เลยกดลงไปข้างหน้า ล้อหลังขวา มันก็เลยยก มันก็เลยลอย ก็ไม่ถึงกับลอยอะครับ แต่มันไม่มีแรงกดลงไป ทำให้ มันไม่ถ่ายทอด แรงไปที่ ล้อหลังซ้ายนะครับ เพราะว่ามันไปฟรีที่ล้อหลังขวา มันก็ขึ้นไม่ได้ครับ แล้วถ้าใส่ขับ 4 เป็นยังไง มันก็จะส่งกำลังครึ่งหนึ่งไปที่ชุดหน้า แต่ว่าพอมันเจอว่าล้อหน้า ซ้าย มันไม่จับถนน มันก็ไม่ส่งกำลังไปที่ ล้อหน้าขวาครับ ก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดีนะ ใส่ดิฟล็อกขึ้นได้ไหม ได้ครับ ใส่ดิฟล็อกขึ้นได้ครับ แต่ว่าภาระทั้งหมดก็จะไปตกอยู่ที่ล้อหลังซ้ายนะครับ ผลจะเป็นยังไงครับ ถ้าโชคดีก็พอรอดไปได้ ถ้าโชคร้ายก็เพลา ขาดครับนะ ก็ แล้ววิธีที่ควรจะทำอย่างไรนะครับ บังอยากให้ตั้งลำตรงๆครับ ถ้าเป็นบังอ่ะบังจะตั้งลำตรงครับ มาตรงมาตามถนนนะครับ แล้วมันคงไม่พอ ก็ถอยยึกยัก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 ให้ตั้งลำตรงครับ คราวนี้พอตั้งลำตรงท่านจะเห็นว่าล้อทั้ง4เนี่ย ไม่ลอยละ ไม่มีล้อไหนลอยนะครับ นี่ไม่ลอยนะ ให้ถ้ามันตรง เอาเดี๋ยวทางเลื่อนนะครับ ท่านก็เทขึ้นไปปืดขึ้นไปได้เลยครับ หรือถ้าท่านไม่อยากจะมายึกยักนะครับ ท่านก็มา พอมาได้ตรงนี้เนี่ย มันจะเริ่มลอยละ ท่านต้องรีบหักขวาสุดเลยนะครับ ให้มันตรง แล้วก็อาศัยจังหวะตรงนี้เร่งขึ้นไป ให้รอดครับ สรุป คือ ทำยังไงก็ได้ให้ ล้อเนี่ย มันมีน้ำหนักกดทั้ง4ล้อ ใกล้เคียงกันเท่าๆกันนะครับนะ ซึ่งมันจะเป็นเช่นนั้นได้มันก็ต้องตรงนะ ก็คือต้องตั้งลำตรงเห็นไหมครับถ้าตั้งลำตรงเนี่ยมันก็จะไม่ลอยนะแต่ถ้าเอียงเนี่ย มันก็ลอยมันก็ไปไม่ได้ ระบบอะไรก็ช่วยไม่ได้ครับเพราะว่ามันคือฟิสิกส์เราไม่สามารถฝืนฟิสิกส์ได้นะครับ ดูอีกทีนะครับถ้าเป็นบางก็จะมาตึ๊ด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 แล้วก็มาเอ้ย ลอยแน่เลยบางก็จะถอยหลังนิดนึงเดินหน้าหน่อยถอยหลังนิดเดินหน้าหน่อยถอยหลังนิดเดินหน้าหน่อยตรงละ ล้อหลังลงพื้นทั้งสองล้อละล้อหน้าก็เกาะพื้นทั้งสองล้อเท่าๆกันละ ก็เทขึ้นไปปื๊ดหรือว่าถ้าแบบเท่ๆหน่อยก็มา ตอนนี้มันจะเริ่มลอยแล้วนะ มันจะเริ่มลอยแล้วรีบหักเลยครับให้มันหายลอยครับหักให้มันตรงนั่นแหละหลักการก็เหมือนกันนะแต่ว่าจะลีลาไหนก็แค่นั้นเองครับ สรุป ทำยังไงก็ได้ให้ ล้อหลังอ่ะมัน ล้อทั้ง4ล้อมันมีน้ำหนักกดลงไปนะครับอย่าให้มันลอยทะแยงลอยทะแยงนี่จบครับขับ4ก็จบครับ diff lock ท่านจะใช้ก็ใช้ครับเพลาขาดยิ่งแย่กว่านะครับ <laughs> หรือท่านจะใช้อะไรล่ะครับ traction control มันก็ไปเบรกล้อหลังขวากับล้อหน้าซ้าย มันก็อาจจะมีกำลังพอส่งไปได้นะครับแต่ส่วนมากมันก็ไม่ค่อยพอนะยิ่งเจอชันๆเนี่ยมันจะขึ้นไม่ไหวนะครับ มันก็ จะออกมารูปนั้นจะใช้อะไรอีกดีล่ะโหมดอะไรก็ตามมันก็เหมือน traction control นั่นแหละมันก็แค่ตั้งชื่อให้มันเท่ๆนะ ครับมันก็จะเป็นแบบนี้ บางถึงได้บอกไงว่าจริงๆแล้วขับ2มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเราเข้าใจฟิสิกส์มันซะหน่อย แล้วขับ4มันก็มีประโยชน์นั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้รอดในทุกสถานการณ์หรอกนะครับนะ อย่างกรณีเนี้ยถ้าขับ4ก็ไม่รอดครับถ้าไม่ตรง เพราะทางรอดทางเดียวคือตรงครับ นะให้ล้อน้ำหนักกดลงไปที่ล้อหลัง ชุดหลังเท่ากันชุดหน้าเท่ากันนะ มันก็จะขึ้นได้ไม่ฟรีครับ งงไหมครับอุปกรณ์มันไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยมาตรฐานนะแต่คิดว่าน่าจะเข้าใจแล้วล่ะนะครับ ลองไปพิจารณากันดูครับขอบคุณครับสวัสดีครับ